สนับสนุนโดยแพนคลินิก
I'm gonna make some money to give me the rights. My gotta be a body loaded for endless night.
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวย โทร 02 793 9999
สวัสดีค่ะสาวๆ นางฟ้าอลิสมารายงานตัวแล้วค่ะ เคยมีคนชมไหมคะว่าพวกเราเนี่ยสวยเหมือนกับนางฟ้าสำหรับอลิสนะคะ ไม่เคยมีแล้วค่ะ แต่ถ้าพูดถึงสาวจากแดนกิมจิหนึ่งคนนะคะ ที่ทั้งเกาหลีเนี่ยต่างยกให้เธอเป็นนางฟ้าเลยเนี่ยต้องยกให้เธอคนนี้ค่ะ คิมแตฮี นักร้องนักแสดงชื่อดังนะคะ จากซีรีส์ยอดฮิต My Princess ค่ะ
나는 슈슈슈, 나는 후후. 브라보!
야, 여기 뜨거운 물이 안 나와.
온수 사용 시 5,000원 추가인데요. 운명이었던 거죠.
หลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมเธอถึงได้รับฉายาว่าเป็นนางฟ้าแดนกิมจิค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยสวยธรรมชาติสร้างตั้งแต่หัวจรดเท้า ไม่เคยผ่านการศัลยกรรมนะคะ แม้แต่ครั้งเดียวเลย หายากใช่ไหมล่ะ เหตุผลนี้นะคะก็เลยทำให้คนเกาหลีทั้งหมดเนี่ยยกตำแหน่งนางฟ้าให้กับเธอยังไงล่ะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าอย่างพวกเราเนี่ยไม่สามารถสวยแบบคิมแตฮีเป็นนางฟ้าได้ เพราะว่าวันนี้ค่ะ นางฟ้าอลิสนะคะจะเสกให้ทุกคนเนี่ยสวยปิ๊งเลย ยังไงรอรับพรพิเศษกันได้เลยค่ะ Face to Face Face to Face Lady ขอเสกความสวยใสไร้ที่ติ อย่างนางฟ้าคิมแตฮีให้สาวๆ โอ้ว้าวใสแบลเวอร์ Hair for her Hair for her ซาลอนไหนก็ไม่ต้องพึ่ง สวยวิ้งวิ้งแบบนางฟ้าได้ง่ายๆ กับเจ้สมทรงและเพื่อนสาวสุดเทรนด์กับทรงก้าวย้อยคล้อยตามนางฟ้า มาดามแจ๋นสแกนเทรนด์มาดามแจ๋นสแกนเทรนด์สาวไหนพร้อมสวยเลิศก็รอดไป แต่นางไหนสวยไม่เสร็จ ดันออกจากบ้านโดนแน่ ระวังปากมาดามไว้ให้ดี Heart Attack Heart Attack นอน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 อยู่ได้ ผู้ชายอะไรไม่กระตือรือร้นซะเลย ใครเจอแฟนหนุ่มสุดขี้เซาแบบนี้สามสาว Heart Attack มีวิธีจัดการมานำเสนอจ้า นอกจากจะสวยใสนะคะ เป็นไอดอลทั้งสาวไทยแล้วก็สาวเกาหลีแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าความงามของคิมแตฮีนะคะ ก็ยังไปครองใจค่ะ หนุ่มเรนนะคะ ที่เป็นทั้งขวัญใจสาวแท้สาวเทียมจนอยู่หมัดอีกด้วย และล่าสุดนะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ค่ะ ไม่รู้นะคะว่าเราเนี่ยจะต้องอิจฉาใครดี คนนึงก็สวยแบบนางฟ้า คนนึงก็หล่อขั้นเทพ ต้องส่งกันจริง ๆ ค่ะ คิดดูสิคะว่านางฟ้าคิมแตฮีเนี่ยเขามีเสน่ห์เหลือร้ายขนาดไหนที่จะมัดใจหนุ่มเลนให้อยู่หมัดนะคะ ขนาดหนุ่มเลนเนี่ยเขาไปเกณฑ์อาหารแล้วเนี่ยยังต้องแอบหนีออกมาเจอหวานใจอยู่บ่อยๆจนข่าวครึกโครมทั่วแดนกิมจิเลยละค่ะ แต่แหมอย่ามัวไปอิจฉาเขาเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ รับรองว่าสาวๆเนี่ยได้สวยทัดเทียมระดับนางฟ้าคิมแตฮีแน่นอนอลิสมั่นใจเลดี้ของเราก็มั่นใจจริงไหมล่ะคะเลดี้
Face to Face.
โอ๊ยไม่อยากจะบอกเลยน้องอลิส จริงๆแล้วเจเนี่ยก็เป็นแฟนซีรีส์เกาหลีกับเขาเหมือนกันกำลังจะบอกนะจ๊ะว่าซีรีส์เกาหลียอดฮิตที่เคยออกอากาศมาแล้วนั่นก็คือเรื่อง Full House กำลังจะมาฉายที่ช่อง Bangchanel ของเราอีกทีหนึ่งด้วย คิดถึงเรนอะผู้ชายของเจ แต่เซ็งนิดนึงนะจุดนี้ เพราะว่าล่าสุดหนุ่มเรนเขาก็ประกาศตัวแบบว่าเป็นแฟนกับนางฟ้าเกาหลีหรือคิมแตฮีไปแล้ว เอาล่ะไม่เป็นไร ถึงเจจะไม่ได้เป็นตัวจริงของเรน วันนี้เจก็จะขออัพหน้าตัวเองให้เหมือนสาวคิมแตฮีซะหน่อย เผื่อว่าจะดูเหมาะสมคู่ควรกันกับหนุ่มเรนบ้าง เอาล่ะ เริ่ม อุ๊ยตาย สวัสดีค่ะคุณแม่ของคิมแตฮี อุ๊ย ไม่ใช่ ตอนแรกเจก็เข้าใจผิดนึกว่าคุณแม่มาแต่งหน้าให้ดู ไม่เป็นไร เอาล่ะ เริ่มจากเราจะลง primer ที่เปลือกตาของเราก่อนนะจ๊ะ ทีนี้เราจะมาใช้อายแชโดว์แบบครีม ซึ่งเจ๊ขอ adapt ใช้นี่ Elise Butterfly นะ เป็น cream blush เป็นสี ธรรมชาติที่มี shimmer เล็กน้อย ทาลงไปและเกลี่ยที่เปลือกตาของเรานะ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนมาใช้อายแชโดว์นะ สีเนื้อ เลือกแบบที่มี shimmer เหมือนกัน เจเลือกใช้ Elise Butterfly นะทาทับลงไปที่เปลือกตา ที่เมื่อกี้เราทาไว้ตอนแรก และใช้สีเดียวกันทาช่วงโหนกคิ้วด้วย จากนั้นเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมาใช้อายแชโดว์ สีขาวแบบมี shimmer นะ Elise Butterfly นี้ละกัน เราจะทาตั้งแต่ช่วงหัวตาเข้าไปถึงกึ่งกลางเปลือกตานะคะ ไม่ต้องทาให้สูงนะจ๊ะ เอาแค่ช่วงเปลือกตาพอ เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนมาใช้สีเทาดำนะคะ ที่เลือกแบบที่มี shimmer เช่นกันตาเราจะได้วิ้ง Elise Butterfly Palette นี้เลย เจเลือกใช้สีนี้นะ จะได้ดูเข้มชัดไง เราจะใช้สีนี้เพื่อเน้นที่ช่วงหางตานะจ๊ะ เราก็ทาที่ช่วงหางตาไปก่อนแบบนี้ เน้นที่ช่วงที่ติดกับขอบตา จะช่วยให้ตาเราดูโตขึ้นนะ จากนั้นนะจ๊ะเราเปลี่ยนมาใช้อายแชโดว์สีเนื้อแบบที่มี shimmer ลงไปที่กลึ่งกลางเปลือกตาเราอีกที ใช้สีนี้นะ เมื่อกี้เราใช้สีขาวที่หัวตาใช่ไหม สีดำที่หางตาใช่ไหม งั้นเอาสีนี้ช่วงตรงกลาง ตาเราจะได้ดูวิบวับ จากนั้นนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ดินสอเขียนขอบตา สีดำนะ เขียนไปที่ขอบตาของเรา เมื่อกี้ใช้ดินสอเขียนไปแล้วใช่ไหมจ๊ะ คราวนี้กลับมาใช้อายแชโดว์สีดำเหมือนเดิมนะ Elise Butterfly นะ ใช้สีดำนี้ แต่ว่าคราวนี้เปลี่ยนเป็นแปรงปลายตัดนะจ๊ะ แบบนี้ แตะไปที่สีขาวแล้วก็เขียนทับไปที่ ขอบตาที่เมื่อกี้เราใช้ดินสอวาดเอาไว้ทีนึง ที่สำคัญก็คือเขียนเน้นที่มีหางตาไปเล็กน้อย จะได้ตาดูคมขึ้น ตาผ่านเสร็จแล้วก็ตัดขนตาจ้ะ ก่อนที่จะปัดมาสคาร่านะ
포장에 훌쩍 숨겨버린 너의 현란한 스타일
แล้วก็ Elise มาสคาร่า
또 저러고 말 모르고 또 바라고 있어.
เพิ่มความเด้งของตาเราเข้าไปอีกด้วยการติดขนตา ติดขนตาเข้าไปแล้วก็จัดให้เรียบร้อย จากนั้นก็ ปัดแก้มเข้าไปนะคะ ใช้สีชมพูที่ดูเป็นธรรมชาติ Elise Natural Essence Blush On นะ ปัดลงไป และจบท้ายด้วยลิปสติกนะ ใช้สีชมพูหวานๆก็แล้วกัน Elise Butterfly นะ ตามสไตล์สาวเกาหลีอย่างนี้ โอเคจบเสร็จ เท่านี้เราก็ได้สไตล์การแต่งหน้าแบบสาวคิมแตฮีแล้วจ้า ว่าจะเจจะเจอเรนของเจหรือเปล่า
그저 서툴 뿐이야. 두꺼운 장에 한껏 묻혀버린 너의 진실된 맘 내 같은 위선일 뿐 영원히 갈 수 없어. 널 내린 누르고 또 조르고 말 모르고 또
สวยสมกับเป็นนางฟ้าเกาหลี ก็ต้องติดปีก ธรรมดานะเนี่ย นางฟ้าเดินดินน่ะ 안녕하세요 안녕하세요 안녕하세요
โอ้ยสวัสดีค่ะ อันตึกแกรมมี่ไปทางใดนอค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้คุณป้า คนอีสานบ่ค่ะ
แม่นค่ะแม่น
โอ้ คุณป้ามาจากไสนี่
โอ้ยมาแต่บ้านโคอีโดยค่ะ
สมัครเดอะสตาร์บ่ค่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
โอ๊ยไปสารนอกคนเองเนาะคุณป้าทางนี้เด้อค่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเด้อค่ะเจอห้องคุณบอยทะกลเกียรติเลยค่ะคุณป้าคะ
ค่ะ โอ้ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
วิ หลุดปาก บ้าปลาร้าไม่รู้จักกินแต่กิมจิ안녕하세요
โอ้เลดี้ค่ะแหมใครๆมองตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นสาวเกาหลีนะคะ แต่ไงเป็นลูกครึ่งสาวเกาหลีกับอีสานซะอย่างนั้นล่ะ แต่ว่าช่วงหน้านะคะยังมีนางฟ้าอีกหนึ่งนางค่ะ ที่เขานะคะจะมาแจ้งทรงผมเลิศๆให้สาวๆด้วยยังไงห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวย โทร 02 793 9999